สวัสดีครับทีมงานทุกๆท่านนะครับ ผมมีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับสวิตช์เทอร์โมสตัทของตู้เย็นนะครับสวิตช์เทอร์โมสตัทของตู้เย็นนะครับ ตัวนี้นะครับมีขาใช้งาน 3 ขานะครับ มีขาใช้งาน 3 ขานะครับ 2 ขาหน้านี่คือกราวนะครับ ไม่นับนะครับ นับแต่ขาที่เป็นทองเหลืองนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับราคานะครับ180 บาทนะครับ180 บาท ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นของตู้เย็นประตูเดียวนะครับ แต่จะเป็นรุ่น 3 ขานะครับ ก็สนใจนะครับก็ทักแชทสอบถามกัน ได้เลยนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0942619455 นะครับผม ย้ำนะครับผมที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0942619455 นะครับ ตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามาหมาดๆใหม่ๆหยกๆ สดๆร้อนๆนะครับก็ตัวละ 180 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาท ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สนใจทักแชทโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับทริปรีวิวนะครับสวิตช์เทอร์โมสตัทตู้เย็นแบบ 3 ขานะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ